สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นประจำวันเสาร์ที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2566 กับผมนายพีระเดช สุยกระเดืองนะครับมื้อนี้นะครับก็เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ ผู้ปกครองหลายคนนะครับก็ พาลูกหลานไปเที่ยว งานวันเด็กตามสถานที่ต่างๆสถานที่ราชการ ที่จัดวันเด็กขึ้นนะครับถึงที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเองก็ได้จัดงานวันเด็กขึ้นนะครับซึ่งในช่วงนี้ก็กำลัง จัดงานวันเด็กอยู่นะครับซึ่งกำลัง มีกิจกรรม เล่นกันอยู่อย่างสนุกสนานนะครับ สำหรับ การพยากรณ์อากาศมื้อนี้นะครับบริเวณความกดอากาศสูง กำลังอ่อนนะครับก็ยังคงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาอยู่นะครับก็ยังคงเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกได้ในตอนเช้านะครับสำหรับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงนะครับระลอกใหม่นะครับจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาก็ประมาณวันที่ 16 มกราคมเป็นต้นไปนะครับซึ่งคาดว่า มวลอากาศเย็นตัวนี้ก็จะเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีอุณหภูมิลดลงได้อีก 4-6 องศาเซลเซียสนะครับก็จะเฮ็ดให้ในช่วง อาทิตย์หน้านะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาจะมีอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวในหลายพื้นที่นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่าเมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาค่อนข้างจะน้อยนะครับท้องฟ้าก็โปร่งนะครับแต่ก็บ่ได้เฮ็ดให้มื้อนี้ มีอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนได้นะครับเนื่องจากว่ามีอากาศเย็นมีลมเย็นๆพัดเข้ามาปกคลุมนะครับก็เลยเฮ็ดให้คลายความร้อนได้นะครับ ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศนะครับในช่วงนี้ก็บ่ได้ตรวจพ้อกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ การคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางหมอกได้ในตอนเช้านะครับ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ก็อยู่ที่ 32-33 องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าอยู่ที่ 12-19 องศาเซลเซียสนะครับบริเวณที่มีอากาศหนาวก็ยังคงอยู่ทางตอนบนๆของภาคนะครับบ่ว่าจะเป็นทาง จังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำภู หนองคาย บึงกาฬนะครับ จังหวัดนครพนมก็อยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวได้นะครับสำหรับบริเวณยอดภูนะครับก็ยังคงมีอากาศหนาวได้ต่อเนื่อง อุณหภูมิต่ำสุดยอดภูอยู่ที่ 10-13 องศาเซลเซียสนะครับ ในช่วงนี้นะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราก็ยังคงมีอากาศ หนาวเย็นโดยทั่วไปเราก็จะ อาทิตย์หน้าก็จะมีอากาศหนาวเย็นลงได้อีกนะครับ มีอากาศหนาวได้หลายพื้นที่ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่จะหนาวเย็นลงในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน